ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BENTLEY นะครับ Continental GT นะครับ รถคันนี้เนี่ยเดิมลำโพงเสื่อมสภาพมานะครับ ได้ทำการติดตั้งชุดลำโพง FOCAL เข้าไปนะครับ ลำโพง FOCAL ที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือ1เนี่ยจะเป็นตัวลำโพง 3 ทางแยกชิ้นนะครับ PS165 F3 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น PS165 FXE นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้น 2 ทางนะครับ ทั้งคู่เนี่ยอยู่ใน line Product หรือว่าลายผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัววัสดุที่เขาเรียกว่าเป็น FLAX นะครับ แล้วก็ 100% เนี่ย made in France หรือว่าผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสแท้ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวการติดตั้งเราไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเนี่ยจะเป็นลำโพง 2 ทางนะครับ มีตัวนี้ ซึ่งเราใช้เป็น FOCAL นะครับ PS165 FXE นะครับ เป็นลำโพงผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสแท้ๆเลยนะฮะ ถอดจากลำโพงบ้านมาเลย ตัวกรวยเนี่ยเป็น FLAX นะครับ เป็นเยื่อไม้นะครับ Made in France นะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิม รูน็อตเดิมนี่นะครับ รูน็อตเดิมทั้งหมดเลย งานที่เราทำเนี่ยเราจะไม่แปลงรถนะครับ ส่วน tweeter เนี่ยถูกติดตั้งที่เสา A ตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ข้างหน้าจะเป็นลำโพงแยกชิ้น 2 ทางนะครับ ส่วนลำโพงด้านหลังเนี่ย จะอยู่ที่ประตูหน้าเช่นเดียวกัน แต่เป็นลำโพง 3 ทางนะครับ ชุดหลังเนี่ยเราจะใช้เป็น PS165 F3 เป็นลำโพงแยกชิ้น 3 ทางนะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แปลงรถนะครับ ทีนี้เนี่ยสาเหตุที่รถคันนี้เนี่ยเข้ามาติดตั้งตัวชุดลำโพงเนื่องจากลำโพงเดิมเนี่ย เริ่มเสื่อมสภาพละ การเสื่อมสภาพของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าขอบขาดนะครับ แต่เวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ย จะมีเสียงเนี่ยได้ยินไหมฮะเนี่ยครับ เพราะว่า โครงสร้างด้านในเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ เวลาเปิดปกติเนี่ยจะมีเสียงแคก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 ออกมานะครับ เนี่ยนะครับ งานติดตั้งทั้งหมดเนี่ยเรายังใช้เป็น plug and play นะครับ วิ่งขึ้น ที่ตัว tweeter นะครับ เราจะไม่ตัดสายไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแผงหลังนะครับ แผงหลังเนี่ยจะเป็นลำโพง 3 ทางนะครับ ประกอบด้วยลำโพงวูฟเฟอร์ 6 นิ้วจะอยู่ที่ประตูด้านหน้านะครับ แล้วก็ลำโพงตัวที่เป็น 3.75 นิ้ว จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ tweeter อยู่ด้านบนนะครับ ทั้งหมดชุดหลังเนี่ยเราใช้เป็น FOCAL PS 165 F3 นะครับ เป็นลำโพง 3 ทาง Made in France ทำที่ฝรั่งเศสแท้ๆนะครับ เป็นตัวกรวย FLAX เช่นเดียวกันกับตัวลำโพงชุดหน้านะครับ ถอดแบบมาจากลำโพงบ้านนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำการประกอบแผงติดตั้งลำโพงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงด้านหน้านะครับ นี่นะครับการติดตั้งทั้งหมดของชุดหลังนะครับ คงความเป็นเดิมๆตัวรถทุกอย่างนะครับ ครับระบบทั้งหมดของ BENTLEY นะครับ Continental GT คันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชม Facebook นะครับแฟนเพจ YouTube Channel ได้ที่ 2DINTHAILAND นะครับ ขอบคุณครับ